เดี๋ยวจะพามาดูลิงน้ำโฉมใหม่นะที่ปรับมาเนี่ยใช้ไล่กว่าเดิมมากๆเลยนะครับ ตัวเนี้ยสามารถทำบิวแบบใหม่ให้มันสามารถแทงได้มากขึ้น แล้วก็ทำจังหวะในเกมได้มากขึ้น เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็หลังจาก Balance Patch ที่ผ่านมานะก็ลิงน้ำมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเออลองเอามาเล่นดูแล้วเอ้ยมันโอเคเลยนะ ตอนนี้มันสามารถที่จะปั้นเป็น build แบบใหม่ได้ด้วยด้วยการลดข้อจำกัดในการใช้ skill ลงนะครับ อันนี้ก็ทำให้แบบลิงน้ำมันเล่นง่ายขึ้นนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติพื้นฐานของลิงน้ำหรือ Shi Hou กันนะครับ ตอนนี้จะสังเกตได้ว่า build ใหม่ที่ผมทำมาตอนนี้ผมทำเป็น build เป็น tank ได้เลยนะ แล้วก็มี Attack อยู่ในระดับที่แบบปานกลางเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัว speed เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ speed ต้นค่อนข้างสูงนะครับ ก็เอาไปเล่นกับ Rune อี เอ็กซ์ แล้วก็สามารถบวก speed ได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ คือ speed ต้นเยอะก็เลยทำให้แบบความสามารถในการทำ rune ทำอะไรก็จะง่ายขึ้นไปด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่าสายนี้ไม่ต้องทำ crit rate เลยก็ยังได้นะนะครับณปัจจุบันนะเพราะว่ามีการแก้พวกตัวตัว skill ใหม่มาแล้วนะครับ accuracy อยู่ที่ หกสิบ กว่าๆก็ถือว่าพอใช้งานได้แล้วนะจากจากที่ทดลองมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันนะครับ ตัวนี้ทำไมมันถึงเป็นตัวที่น่าสนใจใช่ไหมเพราะว่าอันดับแรกเลยนะครับ ถ้า Alter Ego เนี่ยนะครับท่าที่สามเนี่ยมีการลดเงื่อนไขต่างๆของ skill ที่จะทำให้เกิดผลลงนะครับ นั่นก็คือเนี่ยอันนี้คือท่านี้เลยกลายเป็นอะไรที่แบบตรงไปตรงมามาก แล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับ คือทำการโจมตีศัตรูทั้งหมด หก ครั้งนะครับ แล้วในแต่ละฮิตเนี่ยทำการลบ buff ออก หนึ่ง buff ออกจากศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสทำ stun ศัตรูหนึ่ง turn ด้วยโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่จะต้องบอกก่อนนะว่าการตี หก ครั้งนี้แล้วก็โอกาสในการ activate stun สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างยากมากอยู่เหมือนกันก็ไม่ต้องไปลุ้นมันเยอะนะครับสำหรับการติด stun นะ แล้วก็เวลาใช้เนี่ยอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เจ๋งมากคือพอใช้ท่านี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวลิงเองเนี่ยนะครับได้เจ้าตัว buff ปีกพร้อมกับ buff อมตะใส่ตัวเองด้วย ก็กลายเป็นการปกป้องตัวเองไปโดยปริยายนะ สังเกต skill นี้ทำได้เยอะมากเลย ลบ buff ก็ได้ใช่ไหม stun ก็ได้แถมมาใช่ไหมครับอ่านอกจากนี้ยังสามารถที่จะตี หก hit ตี หก hit ก็คือตีแบบสามารถใช้ artifact ในการเพิ่ม damage ในแต่ละฮิตได้ด้วยนะครับก็เป็นการโจมตีตาม เอช พี ตาม speed ตาม Attack อะไรแบบนี้เนาะอ่าแล้วก็ยังแบบมี mechanic ในการป้องกันตัวเองในตัวด้วยนะครับท่านี้ cooldown สาม turn cooldown ก็เร็วด้วย skill มันแบบว่ามันทำได้หลายอย่างมากทีเดียวนะครับ skill ที่ สอง All or Nothing นะครับก็คือการการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็มีโอกาสในการ activate stun ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ท่านี้เนี่ยคือถ้าเกิดศัตรูติด stun น่ะจะทำการเพิ่ม attack bar ให้กับเจ้าลิงน้ำด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าตีไปปกท่านี้ activate stun ไป สาม ตัว สี่ ตัว สี่ ตัวเนี่ยคือ attack bar ขึ้นมาวนอีกรอบหนึ่งได้เลย สาม ตัวหรือ สอง ตัวเนี่ยก็ทำให้ลิงน้ำเนี่ยเพิ่ม attack bar ได้แบบ ถือว่าเหลือๆแล้วนะครับท่านี้ cooldown อยู่ที่สาม turn นะแต่คือแบบบอกจริงๆแล้วว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบวน skill ได้เร็วมากนะครับนี่ stun ที่สองนะใน skill ที่สองนะแล้วท่าที่หนึ่งเนี่ยมีโอกาสในการ activate stun อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือจากเนี้ยสามสิบห้า แล้วก็พออัพเต็มเพิ่มตัวที่เป็น activation rate อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะท่านี้เห็นไหม stun หนึ่ง สอง สาม ช่องท่าสามนี่ส่งพลังจัดนะเป็นตัวที่มี cooldown skill หนึ่ง สาม สามนะครับแต่ความจริงแล้วพอเอามาใช้จริงเนี่ยวนอย่างเร็วเลยนะ <laughs> วนเร็วจีเลยนะครับแล้วก็ leader skill ก็คือเพิ่ม attack สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเนี่ยอ่าพอ activate เสร็จ speed ต้นบวกอีก สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า อีกนะครับ อันนี้ก็ทำให้ตัวนี้มันโห speed ต้นมันเร็วมาเลยทำแบบพวก rune ต่างๆ ได้ค่อนข้างจะง่ายขึ้นด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ rune กันนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นแบบเอ่อ อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ วิวคู่หนึ่งนะครับ เนี่ยผมก็แบบพยายามแบบเอ่อใส่พวก stat ให้มันแทงๆเยอะๆเข้าไว้เนาะ อันนี้ก็เป็น tank มี เอช พี flat มี accuracy นะครับ จากที่ลองมา accuracy เนี่ย อันนี้คือลองมาประมาณสักแบบน่าจะ สิบ กว่าปีกได้นะครับ แล้วก็ตัว artifact เนี่ยสำคัญมากเลยนะ อันนี้คือแบบเราสามารถใช้เป็นแบบ เอช พี flat หรือว่า def flat เสริมเข้าไปได้ได้ได้เลยนะ แล้วก็เน้นการทำ damage จากการที่ใส่เจ้าตัวที่เป็นโจมตีแรงตาม speed โจมตีแรงตาม เอช พี โจมตีแรงตาม attack อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ พวก crit dam อะไรพวกนี้ก็ <laughs> อันนี้คือแบบมันติดมาด้วย หาก้อนที่ดีกว่านี้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็แบบว่าเน้นพวกอ่า damage ตาม เอช พี speed attack defense แต่ว่า defense จะค่อนข้างต่ำโบนัสจะค่อนข้างน้อยนะครับอ่าหรือว่าจะเพิ่ม accuracy ท่าสามก็ได้อะไรแบบนี้เนาะอ่าอันนี้เห็นเห็นไหมฮะอันนี้ก็เพิ่มตาม speed attack ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยอ่าตีธาตุน้ำอาจจะแรงเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพิ่มเข้ามานะ ก็เนี่ยแหละเป็นลิงน้ำเดี๋ยวเราไปดูใน World World Arena Replay กันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ก็อ่าอย่างเช่นเล่นกับมูแซอันนี้นะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงน้ำเนี่ยก็จะเล่นได้คู่กับค่อนข้างจะหลายตัวนะ แล้วก็เอาไปงัดกับพวก meta ได้ค่อนข้างดีด้วยนะอันนี้ก็แบบว่าฝั่งนู้นก็จะใช้ตัว meta ของ season ที่แล้วเป็นหลักนะครับ แต่ว่าก็การปรับครั้งนี้ขึ้นมาก็จะมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมด้วยนะครับ นี่เอาโอลิเวอร์มานะครับ เริ่มมาฝั่งนู้นเริ่มก่อนนะเอ็ดนาฟันเห็นไหมฮะที่จะสังเกตได้ว่าเอ็ดนาเนี่ยพอมาลุยกับตัวที่เป็น stat ที่ปรับใหม่เนี่ยก็จะ เราก็จะแบบเลือดลดไม่ได้ไม่ได้ถึงถึงครึ่งนะครับอ่าลิงน้ำเริ่มก่อนนะครับลิงน้ำก็สามารถที่จะลบ buff ได้ค่อนข้างจะชัวร์มันคือมันมันตีเข้าไปหกทีเลยอะกับ accuracy ที่เพิ่มขึ้นมาในปริมาณหนึ่งอะโอกาสในการลบ buff ก็สูงมากทีเดียวนะครับ เนี่ยก็อันนี้ก็ฮาโดเคนเนาะอ่าอันนี้ฝั่งนู้นได้ อี เอ็กซ์ ขึ้นมานะครับได้ได้ปีกมาแล้วด้วยนะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยครับเจอ Shatter เข้าไปปุ๊บปุ๊บแต่ลิงก็จะเฉยๆเนาะเพราะว่าลิงก็มีทั้ง buff ปีกแล้วก็มีทั้งอ่าเจ้าตัว buff อมตะด้วยนะครับโล่อมตะอยู่นะนี่ครับดึงปึ้งดึงริวขึ้นมาริวมาลบ buff ต่อได้นะครับอ่าลิงกระโดดท่าสองนะ all or nothing เห็นไหมฮะเพิ่ม attack bar ก็ได้ค่อนข้างสูงเลยนะ อ่าก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับเนี่ยแล้วลิงก็ดิ่งปุ๊บ <laughs> นี่ข้ามท่ามากดท่าหนึ่งนะตุ๊บตุ๊บกดท่าสามต่อได้เลยเห็นไหมฮะการใช้ อี เอ็กซ์ ตรงนี้ก็ทำให้ต่อ turn ได้ง่ายขึ้นด้วยแล้วพอมันทำเป็นแท้งอย่างเงี้ยมันไม่ตายในแบบการตีครั้งสองครั้งเหมือนแต่ก่อนละตอนนี้ก็คือเป็นลิงเวอร์ชันใหม่ที่อึดกว่าเดิมอยู่ยืนได้นานกว่าเดิมแล้วก็ช่วยทีมได้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับ เนี่ยปุ๊บอ่ะของผมก็ยังถือว่า Artifact อ่าตัว Damage ของ Artifact ก็อาจจะไม่ได้อ่าว้าวมากเท่าไหร่นักนี่ขนาดว่ายังไม่ได้ว้าวมากนะยังสามารถที่จะแบบทำ damage ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเนี่ยต่อ turn ทำ damage อะไรอย่างนี้นะครับได้ก็น่าจะหลากหลายมากทีเดียวนะครับอ่าเราลองมาดูอันนี้กันบ้างนะครับ เนี่ยอันนี้คือแบบว่าผมผมทำลิงน้ำมาแล้วก็แต้มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย สามสิบ กว่าๆมั้งอันนี้แบบเอาทำลิงน้ำมาแล้วไต่ขึ้นมาแบบปึ๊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 บขึ้นมาเลยนะมันทำ มันทำให้แบบเอ้ยทำให้รู้ว่าไอ้ตัวตัวเนี้ยมันใช้งานได้ค่อนข้างน่าสนใจมากทีเดียวนะครับ เนี่ยปุ๊บอ่าเวโรนิก้า ซี ซี เนาะอ่า ซี ซี เข้าไปครับอันนี้ไม่ติดนะมีเจ้าตัว อ่า buff ปีกป้องกันอยู่นะครับเนี่ยกด skill สองไปก่อนเร่งเกจขึ้นมาได้ได้ turn เพิ่มใช่ไหมเนี่ยตีตามเข้าไปแล้วลิงก็เตะ <laughs> ริวก็เตะตามนะอันนี้ถือว่าโชคดีด้วยนะเพราะว่าอ่าเจ้าริวน้ำเนี่ยก็ทำ stun เจ้าตัวซาก้าได้นะครับ เนี่ยก็แบบเนี่ยวิดลิงขึ้นมาอีกใช่ไหม <laughs> วิดลิงขึ้นมาเลี้ยงกดท่าสองตุ้มต่อเห็นไหมการที่มี accuracy เยอะๆเนี่ยมันก็แบบมันต่อ turn ต่อ skill ได้ค่อนข้างจะเร็วมากทีเดียวนะครับสำหรับลิงน้ำนะ เออก็เนี่ยก็เล่นกับเจ้าอย่างเช่นแบบถ้าเกิดว่าไม่มีโควาซี่ก็เล่นกับเจ้าพวกซิบาร่าอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับต่อ turn อะไรอย่างเงี้ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยปุ๊บ แล้วเราก็ลิงก็เป็นตัวที่แบบว่าตัดจังหวะในเกมนี้ได้เยอะมากเลยนะถ้าเทียบกับทุกตัวในนี้นะ <laughs> ลิงก็ เอ็ม วี พี นะครับอันนี้เห็นไหมพอทำเป็นแท้งตายยากๆแบบเนี้ยก็เป็นอีก stat หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าทำด้วยนะครับ เนี่ยฮันโดเคนปุ๊บเข้าไปนะครับฟันจุดๆอ่าหนึ่งสอง ลิงตายไปแล้วนะ <laughs> แล้วก็เอามาชนไปเรื่อยๆนะครับเกมเกมนี้แต่ลิงก็ทำจังหวะได้ค่อนข้างดีนะทำ stun ทำอะไรอย่างเงี้ยนะพวกตัว meta ต่างๆก็ขยับเขยื้อนได้ค่อนข้างจะลำบากนะครับค่อนข้างจะลำบากนะครับ อ่าเอาละ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูนะเนี่ยลิง ลิงน้ำแบบ save the day มากเลยช่วยได้หลายช่วยได้หลายเกมมากเลยวันนี้นะครับนี่อันนี้ก็ลิงน้ำนะ นะอันนี้ก็ได้แบบเอาพวกแบบจินแสงมานะครับ นะก็เนี่ยปุ๊บผมหยุดอินทรามืดก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยปุ๊บอ่าทำให้หลับก่อนอะไรอย่างนี้นะ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ต้อง buff ก่อนจริงๆไม่งั้นเดี๋ยวตายนะครับ เนี่ยลิงก็สบายบือเลยลิงก็แบบว่ามีโล่มี buff อะไรครบถ้วนนะกระโดดท่าสองปึ้งเข้าไป <laughs> อันนี้ติดแค่ตัวเดียวเออแต่ว่าส่วนใหญ่ที่แบบเฉลี่ยเฉลี่ยมันก็จะแบบว่าติด stun ตัวสองตัวอะไรแบบแบบนี้นะครับก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะ อ่าโอเคอันนี้ก็คาสนาแทงโป้งเข้าไปทำ damage นะครับกระโดดฟันต่อชกอ่าเนี่ยอินทราหนาตุ๊บเลยนะ <laughs> หนามากจริงอันนี้ก็เสียวไส้แล้วโอ้โหเกือบจะโดนเก็บ soul stone ได้แล้วนะครับ เนี่ยปุ๊บก็เจาะเข้าไปก่อนอื้ออ่าแคสซันดราได้ อี เอ็กซ์ ทีหนึ่งนะอันนี้เกมนี้แคสซันดราได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ปุ๊บอ่ามามาเนี่ยครับลิงก็กระโดดฟันเข้าไปใช่ไหม นี่ก็ ทำ damage ใส่เจ้าตัวหมาไฟได้ด้วยคือแบบว่ามันมันหกฮิตใช่ไหมครับก็ฮิตละพันกว่าก็ หกพัน อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็น damage ที่ไม่แย่นะเนี่ย stun ได้ด้วยใช่ไหมต่อ turn ตุ๊บเข้ามา อ่าก็จริงๆจะสังเกตได้ว่าลิงเนี่ยจังหวะที่เป็นตัวแบบทำอ่าทำเรื่องการตัดจังหวะในเกมนี่ดีมากเลยนะครับทำ stun ทำอะไรได้นะเนี่ยฮะก็ช่วยได้ค่อนข้างดี นะแต่เราลองดูอีกนะนี่แบบผมใช้ลิงน้ำก็น่าจะเยอะอยู่ทีเดียวนะครับ นี่ตุ๊บอีกสักเกมก็แล้วกันนะก็เนี่ยตัวเป็นเป็นตัวที่ดีมากๆเลยเราคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีนะครับแล้วก็แบบเอ้ยมันแบบมันใช้ในทีมแล้วก็สามารถที่จะแบบเอ้ยช่วยทีมทั้งในเชิงแบบมันทำได้หลายอย่างอ่ะมันทำ damage ก็ได้ มันลบ buff ก็ได้มัน stun ก็ได้ใช่ไหม <laughs> ป้องกันตัวเองก็ได้โหอะไรจะครบกันปานนี้เนาะทำได้แบบเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยก็เจอองค์แมวนะองค์แมวก็แบบปุ๊บใช้ buff ฝั่งตัวเองนะครับขึ้นมาเพิ่ม skill cooldown อันนี้เราลองเรายอมตายไปก่อนนะอ่าดึง skill อ่าลด cooldown skill ของลิงขึ้นมานะครับลิงกดท่าสาม เนี่ยตี arc ไฟตายเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็ลบ buff ได้ทำนู้นทำนี่ได้นะอ่าเคียวขึ้นมานะเคียวมาชุบ arc ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งปุ๊บอ่า skill cooldown เต็มนะ แต่การชุบอันนี้ก็คือเดี๋ยวโอลิเวอร์ก็จะแบบคอยสกัดไปเรื่อยๆนะครับกระโดดตีท่าหนึ่งก่อนละกันอันนี้เพราะว่าฝั่งนู้นมีปีกนะครับเดี๋ยวต้องรอดูจังหวะที่แบบว่าฝั่งนู้นหัวโล่งๆนะ เนี่ยครับพอปีกโล่งปุ๊บนะกระโดดท่าสองตั้มเข้าไปใช่ไหม <laughs> แบบจังหวะเปลี่ยนเลยนะครับจังหวะในเกมเปลี่ยนมาจากตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะ เดี๋ยวท่าสองของลิงก็นี่ครับจัดการแคสซันดราไฟไปได้ด้วยเห็นไหมตีรัวตีไวโอ้โหแล้วก็ทำ damage แบบวิดน่ากลัวมากทีเดียวนะครับก็ลิงน้ำเนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยประโยชน์มันค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียวนะครับทำได้หลายจังหวะลบ buff ก็ได้ทำอะไรก็ได้นะก็เชียร์เพื่อนๆให้แบบเอ้ยลองมาเล่น build นี้กันนะ build นี้ก็เป็น build ที่แบบว่าเอ้ยตายยากด้วยเนาะ เอช พี ประมาณสักแบบสามหมื่นกว่าๆอย่างเงี้ยนะอ่าแล้วก็ Attack กลางๆนะครับ speed ก็ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้คือแบบว่าแบบเป็นตัวที่มี speed ต้นเยอะนะครับก็เลยทำให้ความสามารถในการที่แบบเราต้องใช้ rune ที่มันอ่า speed อาจจะ speed ได้เยอะอย่างเงี้ยก็อาจจะน้อยลงด้วยแล้วตัวนี้มันแบบมันอยู่รอดได้ด้วยตัวมันเองมันมันจะไม่ใช่ลิงที่แบบว่าตายง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ใช้งาน skill ได้อย่างเต็มพิกัดได้ด้วยนะครับก็เชียร์ให้ปั้นการทดสอบ Shi Hou นะครับใน season นี้นะก็ถ้าเพื่อนๆชอบลิงน้ำหรือว่าแบบอยากแนะนำบิวไหนยังไงก็สามารถบอกได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน